ได้ไหมเนี่ย โอ เค โอเคก็สวัสดีคนที่เข้ามาดู ถึงจะไม่มีใครเข้ามาดูก็เถอะนะ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูย้อนหลังแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในรายการ WSP Podcast EP ที่ 4 นะ หัวข้อในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องด่าพ่อล่อแม่นะ วันนี้ก็จะพิเศษหน่อยก็คือ <laughs> ไม่มีแขกรับเชิญนะ เพื่อนไม่ว่างนะ ก็เลยมา พูดคนเดียวเลยละกันนะ ก็ ไอเรื่องด่าพ่อล่อแม่นี่ก็ ถือว่าเป็นเรียกว่าอะไรอะคำ ที่ใช้ในการแบบบูลลี่หรือด่า เพื่อด่าดูถูกเหยียดหยามคนอื่นกันนะ ที่จริงอันนี้ เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะไอ้เรื่องการด่าพ่อล่อแม่เนี่ย น่าจะมี ขึ้นมาทีหลังนะ แบบ ถ้าให้คิดก็ประมาณแบบน่าจะเกิดประมาณยุค 2000 อะไรเงี้ย ถ้ายุค 90 หรือว่ายุค พวก 70 80 เนี่ยน่าจะยังไม่มีการ ล้อพ่อชื่อพ่อชื่อแม่นะ แบบอาจจะเป็นด่าไอ้โง่ไอ้ควายอะไรเงี้ย ไอ้เลวไอ้ชั่ว ไอ้ชาติชั่ว เหมือนประมาณว่า คำด่าของสมัยก่อนก็จะแบบเป็นการ ดูถูกเหยียดหยามในตัวบุคคลที่เราด่า แต่พอมันพัฒนาไปเรื่อยๆ อะไรต่างๆก็แบบคือเหมือนประมาณว่า เริ่มด่า เริ่มด่าคนแล้วแบบไม่สะใจอ่ะ อยากด่าถึง พ่อแม่อยากด่าถึงบุพการีเลย ก็เลยแบบ เริ่มมีการล้อชื่อพ่อชื่อแม่มานะ ก็เท่าที่ผมหาข้อมูลมาก็น่าจะเป็นแบบยุคพวกยุค 2000 อะไรเงี้ยเริ่มมีการ ด่าชื่อพ่อล้อชื่อแม่อะไรกันแล้วนะ แล้วก็ เหตุผลที่เขาด่า การล้อชื่อพ่อชื่อแม่ ที่ผม เรียกว่าไปหาข้อมูลมา จะบอกว่าหาข้อมูลมาก็ไม่เชิงแล้วก็แต่ว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ดีกว่านะ ว่าตอนสมัยประถมหรือว่ามัธยมต้น ก็เห็นเพื่อนล้อชื่อพ่อชื่อแม่กัน เห็นจนแบบเป็นเรื่องเหมือนเรื่องปกตินะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องๆสมัยนี้เขายัง ล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันอยู่หรือเปล่านะก็หวังว่าคงจะไม่มีแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่น่าจะมีหรอกมั้งยุคโควิด <laughs> เรียนออนไลน์อยู่บ้านคงไม่ พิมพ์ <laughs> คงไม่ล้อชื่อพ่อชื่อแม่ในคลาสรูมในซูมหรอก แต่ก็นั่นแหละแต่ถ้าให้คิดถึงเหตุผลหลักจริงๆของการ ล้อชื่อพ่อชื่อแม่นี่ก็น่าจะเป็นแบบ เพราะเหมือนแบบ เราด่าเวลาเราด่าเพื่อนหรือด่าใครสักคนมันแบบ มันไม่สะใจเท่าไหร่อ่ะเหมือนแบบ เราด่าเฮ้ยโง่ไอ้ควาย เหมือนแบบแล้วไงก็กูก็โง่จริงๆกูก็ควายจริงๆมันเลยดูเหมือนไม่สะใจ ก็เลย เริ่มไปด่า ชื่อพ่อล้อชื่อแม่เลยแบบ มันเอาจริงอะอารมณ์ของความรู้สึกของคนที่โดนด่าหรือโดนล้อชื่อพ่อชื่อแม่มันแบบ เหมือนโดนแบบ ดูถูกเหยียดหยามแบบเรียบ เหมือนประมาณว่า มาด่าคนที่แบบเรารักเลยแบบคนที่เราแบบอยากปกป้องอยากเลี้ยงดูอยากดูแลอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบความรู้สึกมันแบบเครียดแค้นโกรธแค้นเพิ่มขึ้นมากกว่าการที่แบบด่าตัวบุคคลแบบ ด่า คือด่าตัวบุคคลนี่คือ อาจจะไม่แรงเท่าด่าพ่อด่าแม่มันแบบมันเจ็บแสบไง มันก็เลย ทำให้มีการล้อชื่อพ่อชื่อแม่เกิดขึ้นนะ นี่ก็เป็นเรียกว่าทฤษฎีที่ หาข้อมูลมาแต่ว่าหาข้อมูลก็ไม่เชิง เรียกได้ว่า เป็นผู้มีประสบการณ์ <laughs> ที่เห็นการล้อชื่อพ่อชื่อแม่ แต่ว่า ตอนที่ผมอยู่ม.ต้นนะ เหมือนเพื่อนจะล้อชื่อพ่อชื่อแม่กัน เขาเรียกว่าอะไรอะล้อกันแบบ เหมือนเป็นเรื่องตลกเลยแบบ ล้อไปแล้วก็ขำไป จนบางทีก็คิดว่าเหมือนก็ กลาย ฟังเหมือนแบบกลายเป็นแบบล้อจนแบบปกติ จนไม่เรียกชื่อเพื่อนแล้วเรียกชื่อพ่อแทนประมาณนี้ ก็ ถึงบางครั้งอาจจะฟังอาจจะมองเป็นเรื่องตลกแต่ที่จริงมันก็ไม่ตลกนะ ในการล้อชื่อพ่อชื่อแม่ มันก็เหมือนเป็นการแบบ รังแกการบูลลี่กันอย่างหนึ่งนะก็จริงๆก็ฝากน้องๆ มัธยมนะ <laughs> น้องๆมัธยมต้นก็ อย่าไปทำตามนะการล้อชื่อแต่ว่าไม่น่าจะทำแล้วมั้งยุคนี้สมัยนี้ ก็คงจะไม่น่าจะเหลือแล้วหรืออาจจะเหลืออยู่ก็ได้นะการล้อชื่อพ่อชื่อแม่ แต่ว่าก็ไม่ควรนะ จริงมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ควรมันคือไม่ควรที่จะ รังแกบูลลี่หรือด่าทอกันนะ อันที่จริงแล้ว เราก็เป็นสัตว์สังคมเราอยู่ร่วมกันนะเราควรจะ อยู่ร่วมกัน พูดวนไปวนมาละ <laughs> เป็นพอดแคสต์ที่มาพิเศษหน่อยพูดคนเดียวเหงา เพื่อนไม่อยู่เพื่อนไม่ว่าง ก็ ที่จริงเรียกว่าอะไรประเด็นหลักก็ พูดเหมือนจะครบละพูดวนไปวนมาอยู่นี่แหละ <laughs> ก็นั่นแหละเหมือนแบบ ที่ผมจะมาพูดก็เหมือนเขาเรียกว่ามา ไขความคิดว่าเฮ้ยทำไมคนเราถึงด่าพ่อ ล่อแม่ด่าล้อชื่อพ่อชื่อแม่กัน มันก็น่าจะเป็นที่แบบ ไม่รู้ว่ามันน่าจะสะใจกว่าการที่เราด่าตัวบุคคลมากกว่า แล้วก็มีเคสแปลกๆที่ มันเรียกว่าอะไรคือเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วในยุคถ้าคุณรู้จักไอ้มารีสวยมาก ก็แล้วผมก็ตกใจเหมือนกันนะแบบที่เขาเป็นสตรีมเมอร์ที่ live stream แล้วก็คือคนก็ มาเม้นด่าว่าเอ้ยเล่นกากก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรแต่พอ ไปเม้นคือไม่ใช่เลยไปเรียกว่า donate ด่าชื่อแม่ล้อชื่อแม่ของคุณมารีก็ เอ้ยแบบ คือให้แบบประมาณว่า คือ donate มาให้สะใจเอาอารมณ์เฉยๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้คน donate นี่ไปรู้ชื่อแม่เขาได้ยังไงนะคือ ก็ไม่ คือเขาคงไม่น่าจะบอกชื่อแม่กับคนดูหรอกมั้งว่าแม่ฉันชื่ออะไร แต่น่าจะเป็นอ่ะผมว่า เป็นเขาเรียกว่าคอนเทนต์แบบ เขามีคนเพื่อนที่รู้จักอะไรเงี้ยแบบ donate มาให้เขาก่อนแล้วอาจจะเตรียมกับเพื่อนก็ได้ว่ารอชื่อแม่กูนะแล้วก็ ก็เลยกลายเป็นแบบกระแสดัง <laughs> กระแสดังรอ โดเนทมาด่าแม่ ก็ตลกดีเหมือนกันนะเอาชื่อแม่มาขายเพื่อเลี้ยงแม่ ก็พอดแคสต์นี้ก็จะเป็นแบบสั้นๆนะคือสั้นเพราะว่ามันไม่มีคนคุยด้วยนี่แหละ เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็อาจจะแบบคืออาจจะเป็นพอดแคสต์ที่ EP นี้ที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่า คือก็เตรียมอะไรไว้แล้วแหละแต่ว่าพอเพื่อนไม่ว่างก็แบบ ไม่รู้จะพูดอะไรจะถามอะไรเพื่อนดีอะไรเงี้ย แล้ว ก็เหมือนกับพูดวนไปวนมาด้วยนะ ก็ จบไว้แค่นี้แล้วกันนะถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะรู้สึกว่า เป็น EP ที่ทำ <laughs> ไม่ค่อยดีไม่ดีเลยเรียกว่าเป็น EP ที่ ไม่ดีเลยมากกว่าเพราะมันไม่พร้อมหลายอย่างอะ ที่จริงก็มันก็เลื่อนได้แหละแต่ก็ไม่อยากจะเลื่อนนะคือ ก็เลื่อนแล้วที่จริงว่าจะทำวันเสาร์ แต่ว่า มันก็เลื่อนมาวันอาทิตย์แล้วอ่ะคือ อาทิตย์หน้าจะมีเรื่องใหม่แล้วอ่ะ โอเคสปอยอาทิตย์หน้าเลยแล้วกันนะ อาทิตย์หน้าก็จะเป็น เรื่องตรรกะป่วยนะซึ่งแขกรับเชิญจะเป็นใครไม่รู้เหมือนกัน ต้องนัดคือ ครั้งนี้ก็นัดล่วงหน้าไปแล้วนะแต่ก็ยังไม่ว่างอีกอยู่ดีก็มาหักโค้งเรียกว่าโดนเท แบบงงๆ <laughs> โดนเทแบบงงๆก็เลยแบบอ่ะโอเคมาพูดคนเดียวก็ได้นะ ก็โอเคครับก็ถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ก็สั้นๆนะพอดแคสต์นี้คุยคนเดียว <laughs> เจอกัน